พี่หนุ่ม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานหนังสือ ยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะจริงๆของอูมันเป็นปีที่สองแล้วที่อูมากับมาใช่ไหมมาก็มาปีที่แล้วปีที่แล้วอูกับมาก็มาครับก็ปีแล้วแต่ปีที่แล้วจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกธีมหนึ่งใช่เกี่ยวกับท้องฟ้าแต่ปีนี้เป็นธีมผีครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ผมก็ปีที่สอง เกี่ยวท้องฟ้า เกี่ยวท้องฟ้าปีแล้ว
เป็นไงสองคน
ทีมผี อ่ะยังไงอ่ะยังไงไปพูดมา
สองคนยังไง
สำหรับปูนกับพี่บูมก็เป็นปีแรกนะครับที่ได้มาแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเหมือนกันครับผมจากคนที่แบบปกติผมเป็นคนรักการอ่านอยู่แล้วครับผมก็ดีใจที่ได้มาถ่ายทอดหนังสือที่เราชอบมุมมองของเราต่อหนังสือหรือว่าต่อการอ่านนะครับผมและพี่บูมนะครับ
อ่า
ส่วนบูมนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือฮะแต่เดี๋ยวบูมจะมาตามหาหนังสือที่บูมชอบในงานวันนี้แน่นอนครับ
อ่า
อ่า
แล้วอ่ะแล้วธีมน่ะงานรอบนี้นะธีมเป็นหนังสือผีด้วย
อืม
อ่าใช่ครับผม
มันมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างไหมรอบนี้
ถ้าเรื่องผีนี่ผมว่าพี่โอ๋นี่เก่ง
ใช่เขาถนัดเลย
เอาอีกแล้ว
อืมใช่ไหม
เออ รู้ทันเลยอ่ะ
เพราะว่าโดนหลอกบ่อยครับ
โอ้โห
โอ
ใครหลอกใคร้หลอก
เจ็บ
ย
ใครหลอก
ขอ ขอเลือกสยองสองบรรทัดหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้พูด
คำวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาวันทันแรกวันสองผมหลอกตัวเองเฮ้ย
อ่ะอ่ะ เออ
จบพอละพอละ
อันนี้ไม่ซื้อ
อันนี้ไม่ซื้อไม่เอา
อันนี้ไม่ซื้อ
อะไรแล้วมีไหม
ไม่มี
เออ
ฉีกเลยไม่มี
แต่น้องปูนนี่เขาเป็นคนรักการอ่านใช่ป่ะแสดงว่าสามารถแต่งเรื่องเล่าได้
ใช่ครับผม
ได้เลยสองบรรทัดนี่ได้เลย
อยู่แล้ว
ครับผม
อ่ะ
อ่ะก็คือปกติผมก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เจอมาร์คแล้วทีเนี้ยเรื่องราวผมก็ไปอยู่ที่มาร์คแล้วมาร์คยังไงต่อ
อ่าเรื่องเดียวกัน
สุดท้ายก็โยนให้มาร์กอยู่ดีไปเข้าเรื่องดีกว่าฮะ
เอาแบบจริงจังเนี่ยมา
เออเอาเห็นวันนี้ว่าปูนมีหนังสือมาแนะนำด้วย
ครับผมใช่ครับ
อืม
มาวันนี้
ใครให้มานะ
อันนี้ครับครูทอมครับ
โอเค
เออนางงาม
อุ้ยเขาไม่เรียกว่าครูทอมแล้วพี่ทอมให้มาครับผม
อ่า แล้วก็อ่ะเราเนี่ยปกติอ่ะเราทั้งสี่คนเนี่ยแบบชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมหรือว่าด้วยยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยวัยรุ่นเนาะเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะอ่านเป็นแบบ ใน iPad ในอีบุ๊กอะไรเงี้ยอ่าเราแบบยังไงบ้างครับแบบงานหนังสือยังมีอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย
ดิจิตอล
ดีนะผมว่ามันดีนะทำให้เด็กรุ่นใหม่แบบเข้าใจในตัวหนังสือมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ มันก็มีบ้างแหละครับที่เด็กที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็มีเด็กที่ชอบอ่านหนังสือก็มีแต่ว่าไม่อยากให้หนังสือมันตายไปจากโลกนี้เพราะว่า เราดูหนังสือเราไม่ได้เสียสายตาเท่าเราดูจอโทรศัพท์
อ่าครับผม
อ่า
มันก็ยังเป็นเสน่ห์เนาะที่เรา
ใช่มันเป็นเสน่ห์แบบ บางทีอาจจะเป็นเหมือนหนังสือที่เขียนจากลายมืออย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็แค่พิมพ์เอามันไม่ได้เห็นลายมือของคนที่อยากถ่ายทอดออกมา
พี่ปูนะครับมันมีอะไรอยากจะพูด
จริงๆก็ผมผมว่าหลายๆคนอาจจะกลับมารักการอ่านได้แบบว่าจากงานงานนี้เลยครับผมแล้วจริงๆผมอ่ะมีมีหนึ่งคนในนี้ทำให้ผมกลับมาอ่านหนังสือด้วยนะเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคืออู๋นะครับในวันนั้นแบบวันที่ผมแบบว่าตอแต้นิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนอู๋ให้หนังสือมาแล้วผมอ่านผมเอ้ยผมทัชมากเลยก็เลยกลับไปดูหนังสือที่บ้านแล้วเจอเล่มหนึ่งของพี่นิวกลมครับผมก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเราก็เลยลองอ่านแล้วเออมันก็
อ่า
feel feel ดีอะไรเงี้ยก็เลยอ่านอ่านเลยทีนี้ครับผม
มีใครอยากเสริมไหมคะ
น้องมาร์คมีไหมครับ
ฮะ สำหรับผมก็ถ้าถามผมว่าผมเพิ่งเรียนจบมาไม่นานสำหรับการอ่านหนังสือนี่ยังไม่ได้ห่างหายจากตัวผมไปนานมาก
อ่า
โอ้โหคือเราคืออ่านประจำเลย
ไปเวนั้นแล้วไปเวนั้นแล้ว
เด็กเรียนเด็กเรียน
อ่ะพี่บูม
อันอย่างอย่างในส่วนตัวบูมนะครับ อย่างที่บูมบอกก่อนหน้านี้คือบูมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ แต่พอเหมือนแบบอ่าคือตอนช่วงที่เราเรียนนะครับ คือมันมันเห็นได้ชัดเลยระหว่างที่เราอ่านหนังสือเรียนในแบบเดียวกันนะครับ เนื้อหาที่อยู่ในแท็บเล็ตหรือว่าในดิจิตอลกับตัวที่เป็นหนังสือที่เป็นกระดาษนะครับ การที่เราทำความเข้าใจหรือว่ามีสมาธิกับมันอะ ในกระดาษมันจะส่งเสริมมากกว่าเยอะ
อ่าใช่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 
เหมือนพอเราอ่านในแท็บเล็ตหรือดิจิตอลคือเราสามารถวอกแวกได้
สิ่งเร้า
อ่า
สักสักพักหนึ่งเราจะแบบเอ้ยออกไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่พอเป็นแค่เทคหนังสือเล่มหนึ่งมันเหมือนเปิดไปเพื่อไปหน้าต่อไปเฉยๆ
มันเยอะ ใช่สิ่งเร้ามันเยอะ อืม
มันสามารถแบบทำให้เรามีสมาธิหรือว่าจดจ่อกับตัวหนังสือได้ยิ่งกว่าการอ่านใน ตัวแท็บเล็ตหรือว่าในแพลตฟอร์มอื่น
ใช่ครับ
อ่
อื
ๆซึ่ง
า
ม
อย่างที่ทั้งสามคนบอกว่าคือไม่อยากให้การอ่านหนังสือนี่คือหายไปเลยเพราะว่า
ครับ
คือการอ่านหนังสือเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าคือมันมันส่งเสริมด้านหลายๆด้านมากไม่ใช่แค่ด้านสมาธิอย่างเดียวคือหลายๆคนอาจจะได้ประโยชน์จากมันมากกว่านั้น เช่นอ่านปุ๊บแล้วอาจจะมีความคิดอื่นๆมากขึ้น ได้ประโยชน์จากการอ่าน อาจจะเป็นแค่ข้อข้อความเล็กๆ
ใช่
ก็อาจจะทำให้สร้างแรงบันดาลใจอื่นๆในอนาคตได้
ใช่ครับ ใช่
โอเคถ้างั้นอ่ะให้พวกเราทั้งสี่คนเอาฝากหน่อยครับงานหนังสืออาจจะมีวันไหนบ้างยังไง
อ่ะครับผมก็ฝากด้วยครับงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผม
มีวันที่สิบถึงยี่สิบตุลาคมนี้ครับ
ครับผมทีมงานเป็นธีมผีนะครับผมแล้วก็คอนเซปต์งานเป็นอะไรนะ อ่านกันยันโลกหน้านะครับ
นะยังไงก็
มาได้แต่กี่โมงพี่บูม
อะไรครับ
มาได้แต่กี่โมงครับ
โอ้หลายโมงเลย น้องมาร์คถ้าส่งมาอย่างงี้
โมงถึงสามทุ่ม
สิบโมงถึงสามทุ่มนะครับจริงๆแล้ว
เออ
มาได้สิบหรือว่ามาก่อนก็ได้เพราะแบบใจเรารักการอ่านเกิน
อ่ะมารอเปิดเลยรอเปิดเลย
ฮห้าถึงฮเจ็ดนะครับผมชั้นแอล
อ่าชั้นแอล
จีนะครับผม
จี เอ
อ่า
ยังไงก็ฝากทุกๆคนมา
อ
นี่แหละ
กันเยอะๆด้วยนะครับผม
ใช่
นี่แหละถูก
อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นเรามาพูดถึงของเรากันหน่อยอ่ะ
อืม
สี่หนุ่มเนี่ยมาจากเรื่อง วี อาร์
ครับผม
ครับผม
อ่าล่าสุดเนี่ยเราไปแฟนมีตที่เวียดนามกันมา
อือฮึ
อ๋อใช่ครับใช่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
แล้ว
อืมเป็นไง
โอ้เอา
เอาจริงน่ารักนะ
ใช่แฟนคลับเขา energy ดีมากนะครับผมที่เวียดนาม
ใช่แล้วครับ
ใช่จริงๆเพิ่งเคยไปอ่า
เป็นการทำงานที่เวียดนามครั้งแรก
ใช่ทำงานที่ต่างประเทศครั้งแรกด้วยแล้วก็แบบ เราก็ตื่นเต้นมากๆเลยเราไม่รู้ว่าแบบเออคนทางนั้นจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเราก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอผู้ชมหรือว่าแฟนแฟนๆแบบในแต่ละอ่าแต่ละที่อยู่แล้วแต่ละเมืองอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วแบบพอไปเจอที่เวียดนามแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาให้การต้อนรับเราดีมาก
ใช่แล้ว
ทุกทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยทั้งการมาหรือว่าการเสียงกรี๊ดกราดหรือว่าแบบ การร่วมแบบร่วมสนุกร่วม enjoy กับเราอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้การต้อนรับเราดีมากเรารู้สึก โอเคมันฟูมันอิ่มในใจอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอออยากทำงานอยากทำอะไรต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากไปกลับไปที่นั่นอีกอยากกลับไปซ้ำอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความที่ไปครั้งแรกเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมไปขนาดไหนบ้างคะ
จริงๆเออจริงถ้า มันผมว่ามันเหมือนเตรียมการพร้อมเหมือน fan con ที่ไทยเลยนะเพราะว่า fan con ที่ไทยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็เป็นการเตรียมพร้อมที่แบบเต็มที่มากๆเหมือนกันก็มีการซ้อมมีแบบ
ใช่ อ่า
เอ่อดูท่าซ้อมท่าซ้อมอะไรเพราะว่าเอ่อหมวดหมู่ของอู๋พี่บูมมันก็มีท่าเต้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับใช่
แต่สิ่งที่แปลกไปอาจจะเป็นบรรยากาศรอบข้าง
ใช่จะ
อ่า
มากกว่า
เป็นบรรยากาศรอบข้างจะเป็นสถานที่ผู้คนอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่ปูนนะครับ
รู้สึกว่าสิ่งที่ไปแล้วแตกต่างคือก็คืออย่างที่ทุกคนบอกครับเป็นบรรยากาศเป็น stage บางทีเราก็ต้องมีวันที่แบบว่าเหมือนไป run กันก่อนว่าแบบเออ stage จะเป็นยังไงเราจะออกทางไหนมันก็ไม่ได้เหมือนที่ไทยสักทีเดียวอะไรเงี้ยครับผมมีลูกเล่นใหม่ๆบ้างเล็กน้อยครับผม
พี่มาครับ
ส่วนผมก็ตื่นเต้นครับไปนู่นก็รู้สึกตื่นเต้นก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีความสุขครับผมเพราะว่าทุกคนที่นู่นนี่ enjoy กับเรามากครับผมทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยตอนแรกที่ตื่นเต้นพอเห็นทุกคน
อืม
enjoy กับเราเราก็มีความสุขครับผม
ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีแค่แบบ อันนี้คือยังเพิ่งที่แรกเนาะเรายัง
ใช่
ใช่ครับ
มีอีกหลาย
ใช่
ครับ
ที่เลยที่แบบ
ครับผม
มีอีกหลายที่ครับผม
แฟนๆยังแบบรอไปติดตามกันได้
ใช่ครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นนะครับกับ
ใช่ครับผม
มาเก๊ามาเก๊า
ไม่แน่ใจว่ามา
มาเก๊าครับผม
มาเก๊าใช่ไหม
อ่ะมาเก๊าญี่ปุ่นกับมาเก๊า
อืมใช่เลยครับเราเจอพวกเราได้นะครับเลยว่าบอกเลยว่าโชว์จัดเต็มแน่นอน
ใช่
อ่า
ครับผม
แล้วเราเตรียมอะไรไปบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นก่อนเลย
ก็เสื้อผ้าครับเสื้อผ้า
ใช่ตอนนี้เตรียมเสื้อผ้าเริ่ม
อ่าแฟชั่นเซ็ตก่อน
ใช่
เป็นการแพ็คของ
อ่าตอนนี้รู้สึกว่าต้องซื้อกระเป๋าใหม่ครับเพราะว่าแบบว่ากระเป๋าอันเดิมมันมันเล็ก
มันเล็กไปแล้ว
อ๋ออันนี้เราเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเราเรา
อ่า ใช่ครับผม
อ่า
ไปต่อแบบหลายๆวันนี้เราต้องเอาเสื้อผ้าไปเยอะหน่อย
ครับ ส่วนผมก็เตรียมจิตวิญญาณไปครับตอนนี้รออยู่สนามบินแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปครับตัวยังอยู่นี่อยู่
อ่า
อย่าลืมเอานี่ด้วยสติ
สติอ่ะสติอยู่นู่นแถวแถวนู่นอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เอาสตางค์ไปเพราะว่าเดี๋ยวสตางค์ก็ต้องไปอยู่แล้ว
เออครับผม
อ่า
ครับผมให้วินนี่เป็นคนพาไปแล้วกัน
ใช
อ่า
่
แบบนี้จะขนเซอร์ไพรส์ไปฝาก inter fan แบบไหนบ้างยังไงบ้างคะ
โอ้โหผมบอกเลยว่ารอบนี้
โอ้โหมาร์คเต้นมาร์คเต้นครับมาร์ค
ไม่ผมบอกผมบอกเลยว่ารอบนี้จัดเต็ม
เดี๋ยวมาร์ค
ครับผม
อ่า
เอ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า spoil
ใช่ผม
อ่ะ
เราเต็มที่เราก็จะเต็มแน่นอนไม่น้อยหน้ากว่าแฟนคอนที่ไทย
ใช
อ่าครับผ่ม
เลย
บอกเลยว่าโอ้โหเต็มสูบ
อืม
แต่
เรียกว่าแต่ละประเทศนี่ก็มีความแตกต่างกันออกไป
แต่ละเออก็แตกต่างกันไป
ใน part การ
ใช่อาจจะมี
บ่อย
part เล่นเกมหรือวัฒนธรรมที่เราแบบว่า
ใช่เป็นกิจกรรม
อ่าใช่
adapt ตามแบบว่าที่นั่นครับผมอย่างไปเวียดนามเนี่ยครับผมเราก็จะมีเหมือนแบบเป็น
ใช่
paint
เป็นเล่นเกมเป็นใช
รูปภาพเล่นเกมวัฒนธรรมของเขาใดๆใช่
่ตามแบบวัฒนธรรมของเขาครับ
แล้วก็เนี่ยอ่ะเราทั้งสี่คนเนี่ยอ่ะพอด้วยความที่พอ วี อาร์ เนาะผลตอบรับค่อนข้างดีใช่ไหมเราก็ยังมีผลงานต่อกันอีก
อ่า
อ่าเอ้ยจริง
เป็นเนี่ย
อ่า
เนี่ย
พี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเฮ้ย
ทำไมรู้ได้ยังไงอ่ะ
อืมตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรกันอยู่คะ
สายลับ
ถ่ายเรื่องอะไรอยู่พี่
อ๋อ
พี่เพิ่งเริ่มหนู
ถ่าย
อ่ะ
จะเสร็จแล้วดิ
เออหนูจะเสร็จแล้วหนูก็ตอบไปก่อน
เออได้ ครับผม
เออ
อ่าสำหรับอ่ะฝากเลยกันว่าเราสี่คนเนี่ยก็เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกันคือสายรหัสเทวดาครับ
ครับผม
ครับ
ผม
ใช่แล้วครับ
ผม แล้วเรื่องนี้ก็จะแบ่งเป็นสาม part นะครับผมมาร์คปูนก็จะอยู่ part หนึ่งพี่อู๋พี่บุ๋มก็จะอยู่อีก part หนึ่งครับผม
ขวดต้มครับผม
ใช่แล้ว ตอนนี้ก็อยู่
เป็น character เป็นยังไง character
character ผมคือโอ้โหหนุ่มสปอร์ตบ้านรวย
ผมเท่นิ่งขรึมเลยคนเนี้ย
อืม
อืม
อืมครับผม
คนจนติดดินไม่ใช่
ส่วนปูนก็จะเป็นแบบแก๊ง boy ๆแบบว่าเหมือนเหมือนจะห้าวๆนิดนึงแต่จริงๆก็คือติ่มๆครับผมแล้วก็มีเขามาคอยดูแลในเรื่องครับ
ครับ อืม
ใช่แล้วพี่อู๋พี่บูมนะครับ
โดนดูแลอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วทุกเรื่อง
ดูแลตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ก็ดูแลได้แต่มีเขาคนเขาอยากจะดูแล
อ่า
อ่
อะไร
เป็นอย่างนั้นไป
า
เออดูแลฝ่ายเดียวมันเหนื่อยเนาะ
อืม
อ่ะฝั่งเรา character
นี่เจอเรื่องที่เหนื่อยแล้ว
อ่ะ character ของเราสองคนเป็นยังไงคะ
โอ้ ผมเกรี้ยวกราดเลยครับผมผม
อ่า
อืม
ผมจะบอกว่าเลือดเลือดร้อนเป็นคนเลือดร้อนเนี่ยเป็นคนแบบ ห่วงแฟน
อืม
มันแตกต่างจากซีรีส์ที่เราเล่นก่อนหน้านี้ไหมคะ
อันนั้นมันเป็นอยู่ในมหาลัยครับแต่ว่าพอพอมาเรื่องสายรหัสนี้มันรู้สึกเหมือนตัวละครจะจบไปแล้วมันก็มีมีความ
จบไปแล้ว โตขึ้น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นครับผมเรื่องอะไรต่างๆมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ
อืมเรียกว่ามันก็
อ่า
ใช่
ท้าทายอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง
เฮ้ยรู้สึกว่าตัวละครนี้ท้าทายมากครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ามันใจร้อนเกิน
อ่
ใจร้อนเกิน
เลยใช่ใช่แล้วปกติเราเป็นคนใจเย็น
า อืมแต่ละคนนี้ต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะ
สำหรับผมก็เป็นคนนิ่งๆครับแค่ปรับลุคให้มันดูแบบ
ไม่เขาถามว่าทำการบ้านหนักขนาดไหน
ทำกันบ้าง
เพิ่งดียังไม่ถึงอ่ะ
ก็นี่ไงกำลัง
ปูก่อน
ปูก่อนดี
อ๋อปูก่อนโอเคมา
ยังไม่ถึงกุ้งเลยปูก่อน
แต่แขนเพลีย
อันนี้ไม่ซื้อนะ
อันนี้ไม่ซื้อนะอันนี้ไม่หา
อ้าว
อะไรอ่ะทะเล
เลยนะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เออไม่กิน
ลืมแล้วเนี่ยพูดอะไรไปเนี่ยสำหรับผมก็ ไม่ได้ยากมากครับ character ของตัวนี้แต่ว่าต้องไปปรับให้ตัวเองดูแบบว่า smart ขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้ไม่น่าล่ะเดี๋ยวนี้ใส่นาฬิกงนาฬิกาแหวนเพชรโอ้โห
เอ้ยก็ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
นึกว่าไปต่อ acting
ตีกงตีกอล์ฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม
เอ
มือ
อเดี๋ยวนี้นะ
คุยธุรกิจ
เอา
โอ้โหเดี๋ยวนี้พี่พี่เล่นเป็นต่อ
อ้าว
เออส่วนของปูนก็จะเป็นเป็นอ่าพวกเคมีกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าก็จะเข้ากับพี่บุ๊กกับเจเจบ่อยมากเกือบจะทุกซีนทั้งวันก็แบบว่าด้วยความที่เขาเล่าในฝั่งของแบบว่าฝั่งพี่บุ๊กด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้แบบว่าเราต้องเข้าเคมีเข้าขากันดีแล้วเป็นเล่นเป็น comedy แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเรื่องนี้ก็เลยแบบว่าต้องจังหวะโบบาต้องลงตัวพอดีก็เป็น
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชายสิ
เอ้ยหมี่เกี๊ยว
โอเค
<laughs> ครับผมก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับผมเป็นเคมีกลุ่ม
ตึงเนาะ
ต่อหนึ่ง
เอ้ย
แล้วฝั่งเราสองคนล่ะ
ครับผม โอ้มานี่เลย
อ้าว
อะไรครับ
ฟังเราสองคนเป็นยังไงแบบ
character ต้อง
conductor ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
แค่ไหน
character
อ๋อโอเค
character ของบูมมันจะโตขึ้นครับเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือพูดมากขึ้นครับเพราะว่าเรื่องที่แล้วไม่ค่อยได้พูด
อ่า
อ่า
อันเนี้ยโอ้โหบทยาวไปหน้ากระดาษวันนั้นถึงกับวันนั้นเห็นที่น้องเพิร์ทถ่ายลงปะ
ไม่แล้วค่ะ อ่าเห็นแล้ว
คือนั้นของจริงนะคือมันยาวจริงต้องวางไว้ที่ยืมหน้าอู่มาจำบทหน่อยเมื่อกี้มันจำไม่ได้จริงๆนะมันยาวจริงๆนะ
คือวางไว้ตรงหน้าเลยใช่ไหม
ใช่เราเป็นคำตอบของเขาเนี่ย
นี่
เฮ้ยไปเวนั้นได้ยังไงนะ
เฮ้ย <coughs> อุ้ยมดกัดอุ้ยมดกัดมดกัด
เฮ้ย
ไม่มีหมดนะ
ไม่แต่สิ่งที่ท้าทายสิ่งที่ท้าทายของตัวละครมีอะไรอีกช็อต
สิ่งที่ท้าทายของตัวละครผมอู๋อะครับมันด้วยความมันโตขึ้นแล้วมันเลือดร้อนขึ้นอะว่ามันท้าทายที่มันเลือดร้อนนี่แหละครับแล้วก็ character มันไม่เหมือนแทนเลยอย่างเงี้ยครับเวลาอ้อนแฟนก็ต้องอ้อนอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่ะอ้อนแบบไหนขอดูหน่อย
เวลา ไม่ไม่ไม่ได้คุยด้วย
เอ้า
จริงไม่เอาอันนี้ไม่ซื้อ
ไม่เล่นซะแล้ว
พี่อยากรู้ได้ไหมถ้างั้นพี่อยากรู้ก่อนอันนี้จะเป็นแบบแฟนป่าอย่างเงี้ย
เอ อดิอ่ะ
อ๋อจะอย่างนี้เป็นหมาเด็กครับแต่ตอนนี้แบบเขาบอกว่าเป็นหมาเด็กเดี๋ยวนี้เป็นน่าจะ
อ่ะรอบนี้เราจะยังไง อ่า อ่า
พิทบู
เออน่าจะเป็นพิทบูล
อ่า
อ่าใช่ อะไร
จะเป็นให้ได้เลยดิ จะเป็นให้ได้เลยดิ
<laughs> แล้วก็ต้องช่วงนี้ก็เข้าไปฟิตหุ่นอยู่ครับให้มันสม
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่มีใครถามอะไรเลยบอกกัน
character
ไม่ไม่ไม่
เลยเนี่ย
คือ
อะไร
ไม่เราบอกเลยว่าการทำการบ้านของเราคือการฟิตหุ่นของเรา
อ๋อการออกกำลังกาย
ให้มันเข้ากับ character
อ่า
นะ
คือถ้าอยากรู้อย่างหนึ่งว่าแขนเสื้อนี่มีไว้ทำไมทุกวันนี้เวเวลาเขาโพสต์ลงโซเชียลเดี๋ยวนี้นะเขาไม่มีแขนเสื้อแล้วนะ
มีอยู่
จริง
เขาใส่แต่แขนกุดตลอดเลยนะ
เวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะยกอะไรเยอะอะไรลำบากไง
มันจะล้างไง
โอเคล่าสุดคุณไปคาเฟ่คุณก็ใส่แบบนั้นนะ
ใช่มันจะรัด
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณมาร์คตอนก่อนเดินมาสัมก็เดินเบ่งเกยอย่างนี้นะ
เออใช่นี่เดินเบ่ง
นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ
อ่า
ครับผม ก็อยากจะรู้ว่าจะฟิตสักแค่ไหนเจียว
เฮ้ยอยากรู้มาดูที่บ้านนี่
เอ้ย
เอ้ย
เราเลย
ไอ้สำนี้มันแปลกๆ
เอางั้นเลย
ยังต้องมีเราอยู่ไหมหรือยังไง
มันไม่ เออใช่ยังไงตะไบกันไกล
อ่ะไปกันต่อ
อ่ะแล้วเรื่องเนี้ยเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับอันนี้รู้กันบ้าง
อ้าว
โอ้โห
ยัง
เอาเป็น
น่าจะประมาณ ปีแปดศูนย์นะประมาณนี้
อืม
ครับผม
ใช่ใช่ได้อยู่
เอา
แปดศูนย์คือเหลือแค่แปดศูนย์เลยนะครับต้องย้อนกลับไป
ใช่
ใช่ไม่ได้อีกแปดสิบปีข้างหน้าหรือ
เป็นสูตร
ใช่
อะไรใช่
ครับผม
พศแปดสิบ
เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้ครับผม
เออ
อ่ะ
เพราะอันนี้คือมันจะเป็นแบบแยกไหมแบบเหมือนแบบอ่ะ
ใช่ครับ
part part แรกเนี่ย on ก่อนแล้วค่อยๆทยอยถ่ายไปหรือว่าจนเสร็จทั้งหมดก่อนแล้วถึงจะพร้อมดู
คือจริงๆทั้งทั้งสาม part เนี่ยครับคืออยู่ในจักรวาลเดียวกันคือเรื่องคือเชื่อมกันหมดเลยว่าอย่าง part ปูนกับมาเงี้ยวิศวกรรมประสาทก็
อืม
อาจจะมีพี่อู๋พี่บูมาโผล่มาจอยด้วยบ้างแล้วก็จะเปิดไปแล้วเขาก็จะแบบว่าไปมีบทเนื้อเรื่องของเขาใน part ของเขานะครับ
ผมว่าส่วนเรื่องการถ่ายทำผมว่าถ้า มันถ่ายไม่ทันจริงๆเขาก็คงต้องให้ on แล้วก็ถ่ายไปอะครับแต่ว่าถ้ามันมีคิวแล้วก็ถ่ายทันเขาก็น่าจะถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดตัดต่อแล้วก็ on ทันเวลาแน่นอน
อ่า
ใช่
อืม
แสดงว่าเขากำหนดเวลา on มาเรียบร้อยแล้ว
ก็อู๋คิดว่าน่าจะกำหนดมาแล้วนะครับคร่าวๆคร่าวๆครับผม
ไม่นานเกินรอคิดว่าไม่นานเกิน
ใช
อืม
รอเพราะว่าอ่ย่าง part ของน้องๆนี่ก็คือใกล้จะเสร็จกัน
น่าจะน่าจะ
ใกล้
หมด
ใกล้เสร็จ
มากแล้วใกล้จะ
แล้ว
แล้ว
เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จ
ผมว่ามันไม่ไม่น่าเยอะมากขนาดนั้น
ใช่แล้วครับยังไงก็
แล้วก็ด้วยความที่แบบน้องของเราอะนิยายก็มี
อ่า
ถ้าอยากอยากรู้ก่อนอ่านได้เออเรามางานหนังสือทั้งที
อยากรู้ก่อนนี่ทำยังไง
แต่ว่ามันมีการดัดแปลงนะครับผมแล้วก็ยังไงคือถ้าใครอยากติดตามเป็น
อ่า
original version อะ
อืม
ติดตามได้จากทางเป็นนิยายเลยครับผมส่วน
อ่า
ครับผม
ใช่ผมว่าในงานหนังสือที่นี่ก็มีขายนะ
อ่า
ก็สามารถมาซื้อไปอ่านได้นะครับแบบถ้าสำหรับใครที่แบบอยากแบบ
ซ้อมก่อนเตรียมตัว
ได้แบบ ลองลิ้มรสไปก่อนนะเป็นแค่น้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนพออยากแล้วถ้าอยากดูเป็นภาพนี่ต้องรอ
อ่า อ่า
นะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับผม
ครับผม
โอเคทางงานเรียบร้อยแล้วครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ับ
ั บ
บ
อินเสิร์ตจ้า
เสร็จจ้า
พากันไปเที่ยวอ่าวไทยกันมาเลย
ไปไกลเลย
สีแดง